ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ใน IG หรือ Instagram กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KMM-TH กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง 2 ช่องนี้ด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Instagram ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเลื่อนลงมา แล้วก็เลือกเป็นถูกใจนะคะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่ต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูได้เลยนะคะ ความเร็วกับ rate ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า IG ของเรานะคะ เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะนำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่ปริมาณ วันนี้ก็จะเพิ่ม 500 ไลค์เนาะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้เข้ามาใช้บริการใหม่เนาะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 5 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปก็รับโบนัสเพิ่มอีก 2% ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ เราก็เติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถบันทึกรูปไปนะคะ แล้วสแกนจ่ายกันได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะ ก็จะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นตามนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำลิงก์นะจากแอปอั่งเปา Wallet นะคะ มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นชิลเพย์นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็มาเลือกที่การจ่ายของเราได้เลยนะคะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ ก็มีตามนี้ให้เลือกค่ะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะคะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะ ส่วนขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะ ออเดอร์ของเรานะคะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ ก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนาะ เกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปพบปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะ หรือต้องการใส่รูปภาพนะก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะ เมนูต่อไปนะคะ จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ IG ของเรากันนะคะ ไปดูยอดไลค์ของเรากันเนาะ ก็โพสต์นี้นะคะ ยอดไลค์อยู่ที่ 88 ไลค์นะคะ อยู่ข้างล่างตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดไลค์ของเราจากเมื่อกี้มีแค่ 88 ไลค์เองนะคะ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 701 ไลค์กันเลยนะก็แทบจะไม่ต้องรออะไรกันมากเลยนะคะ สั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเองไม่ถึง 2-3 นาทีเลยเนาะเขาก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะคะ ก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็ไวมากๆเลยเนาะหากยอดขึ้นเกินไปนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะ ทางเว็บไซต์เขาก็ใจดีค่ะเขาก็ชอบแถมยอดให้เราอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ก็ลองเข้ามาใช้บริการกันดูได้นะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษากันดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจนะคะ เราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ